สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล FM เก้าสิบห้าจุดห้า เสนอข่าวท้องถิ่น
ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลเผยแม้ภาพรวมตัวเลขผู้ติดเชื้อ COVID-19 ตัวเลขยังทรงตัว แต่ชาวสตูลต้องไม่ประมาทเนื่องจากในพื้นที่ยังมีการระบาดอย่างต่อเนื่อง และขอให้เฝ้าระวังในช่วงตรุษจีน ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวครับ นายเอกรัฐ หลีเส็นผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลกล่าวในรายการเช็คอินฟินฟินถิ่นสโตยกับผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูลว่าแม้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรค COVID-19 ในขณะนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อภาพรวมยังคงทรงตัวแต่ถึงอย่างไรก็ตามชาวสตูลก็ห้ามประมาทโดยเด็ดขาดเนื่องจากจังหวัดสตูลยังมีรายงานผู้ติดเชื้อทุกวันจะเป็นตัวเลขแค่ตัวเดียวหรือเลขสองตัวแต่ก็ยังมีผู้ติดเชื้อซึ่งจากการประชุมศบคสตูลเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านก็ได้มีการเน้นการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มเปราะบางเชิงรุกเนื่องจากมีผู้ไม่รับวัคซีนป้องกัน COVID-19 อยู่อีกจำนวนหนึ่งโดยขณะนี้จังหวัดสตูลมีผู้ฉีดวัคซีน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่กลุ่มที่ยังน่าเป็นห่วงก็ยังเป็นกลุ่มเปราะบางเพราะหากกลุ่มนี้ไม่ฉีดวัคซีนก็เสี่ยงต่อการเจ็บป่วยหนักและเสียชีวิตทั้งนี้ในห้วงเทศกาลตรุษจีนปีนี้ขอให้ชาวสตูลระมัดระวังตัวเองให้มากใช้มาตรการฮูก้าเมื่อต้องออกไปจับจ่ายข้าวของเครื่องใช้ก็ยังคงต้องป้องกันตนเองขั้นสูงสุดส่วนการรวมตัวกันขอให้มีสุขอนามัยที่ดีหลีกเลี่ยงพื้นที่แออัดจะช่วยป้องกัน COVID-19 ได้ อนุชา หมัดอดัม สวทสตูลรายงาน
ติดตามข่าวย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ เรดิโอ ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช สตูล